กรณีเชฟคนไทยวัย 24 ปีที่เสียชีวิตในประเทศกัมพูชาและถูกโรงพยาบาลในกัมพูชาปฏิเสธการรักษา ซึ่งทางญาติได้เดินทางไปรับศพที่ด่านคลองลึกอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ค่ะมาจากเจ้าหน้าที่ศูนย์ประสานช่วยเหลือคนไทยในต่างแดนไปพบเจอชายไทยนอนอยู่ริมถนนที่ปอยเปตของกัมพูชาในสภาพไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้มีอาการป่วยจากอาการปวดท้องและแน่นหน้าอกค่ะเมื่อตรวจสอบดูไม่พบเอกสารประจำตัวและไม่มีเงินพอไปขอเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลในกัมพูชากลับถูกปฏิเสธการรักษาเมื่อไปขอความช่วยเหลือจากที่ด่านที่กัมพูชาทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะเขาไม่มีเอกสารประจำตัวค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ศูนย์ประสานงานช่วยเหลือคนไทยในต่างแดนได้โพสต์เพื่อตามหาญาติคนไทยปรากฏว่าไปเจอค่ะว่าญาติอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและทราบว่าชายคนนี้ทำงานเป็นเชฟบนเรือในต่างประเทศมีรายได้ที่ดีจึงทำให้ครอบครัวก็ไม่ทราบนะคะว่าเพราะเหตุใดถึงมาอยู่ที่ประเทศกัมพูชาในสภาพแบบนี้รวมไปถึงเรื่องของโรคประจำตัวค่ะทางครอบครัวก็ไม่ทราบเช่นเดียวกันเนื่องจากว่าก่อนจะขึ้นเรือไปจะต้องมีการตรวจสุขภาพร่างกายเพื่อยืนยันก่อนจะไปทำงานก็มีการยืนยันว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีด้วยนะคะ ทั้งนี้ค่ะทางญาติกำลังจะเดินทางมารับแต่สุดท้ายก็กลายเป็นเรื่องเศร้าเพราะเขาเสียชีวิตลงแล้วค่ะทางศูนย์ประสานงานก็ได้ติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อจะดำเนินการช่วยเหลือนำร่างของเขากลับสู่ประเทศไทยกลับสู่อ้อมอกของครอบครัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ อย่างไรก็ตามกระทรวงการต่างประเทศได้เข้ามาประสานงานเรื่องนี้นะคะโดยทางกงสุลใหญ่ก็ได้ติดต่อไปถึงทางกัมพูชาให้ไปตรวจสอบค่ะว่าเพราะอะไรและมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่ที่โรงพยาบาลในกัมพูชาปฏิเสธการรักษาคนไข้จนทำให้เขาเสียชีวิตนะคะซึ่งโรงพยาบาลในกัมพูชาก็ได้ออกมาปฏิเสธเรื่องนี้นะคะว่าจากการตรวจสอบแล้วไม่พบว่าชายคนนี้เดินทางไปยังโรงพยาบาลใดเลยค่ะและยืนยันว่าโรงพยาบาลในกัมพูชาจะไม่ปฏิเสธการรักษาคนไข้เป็นไปตามหลักจริยธรรมมนุษยธรรมและจรรยาบรรณทางการแพทย์แต่อย่างไรก็ตามทางกระทรวงการต่างประเทศก็ต้องตรวจสอบนะคะและกระทรวงการต่างประเทศก็ยังประสานเรื่องการทำเอกสารใบมรณบัตรและการชันสูตรค่ะว่าสาเหตุการเสียชีวิตของเชฟรายนี้นั้นเกิดจากสาเหตุอะไรค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลก็ได้รับทราบเรื่องเรียบร้อยแล้วนะคะนายกรัฐมนตรียืนยันค่ะว่าจะให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่และนี่คือผลจากความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาที่ไม่ได้ส่งผลประโยชน์กับใครเลยเรายังคงยืนยันในการเจรจา RBC GBC JBC และในทุกระดับที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะหาทางออกและถ้าหากว่าสามารถหาทางออกในการเจรจาได้ทุกอย่างก็จะจบค่ะ